สวัสดีครับวันนี้มาเจอผมเหมือนกับบอลนะครับวันนี้เราจะไปดูน้ำกันนะครับ ที่เขื่อนขุนด่านชลประการนะครับ พอดี สืบเนื่องมาจาก TikTok นะครับ TikTok ทำพิษอีกแล้วนะครับ ก็คือ มีคนถ่ายรูปลง TikTok ว่าที่เขื่อนขุนด่านเขาปล่อยน้ำแบบเป็นเหนือน้ำตกนะครับทุกคนปล่อยแบบ สูงลงมาเลยมันแบบมันเยอะมันเยอะมันใหญ่มันสวย วันนี้ผมก็เลยอยากจะไปดูนะว่า มันจะสวยจริงๆไหมวันนี้จะพาแฟนกับพาลูกก็ไปถ่ายรูปไปเล่นที่นู่นนะครับ เขาปล่อยน้ำตอนประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะครับปล่อยตั้งแต่พูดง่ายผมเขาปล่อยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันนี้ผมมาวันศุกร์นะครับวันอะไรนะวันออกพรรษาพอดี พอดีโดดงานมาก็เลยไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามันจะสวยแค่ไหน ไปกัน
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마.
โอเคครับ ตอนนี้เราได้มาทำการมาถึงที่เขื่อนแล้วนะครับเนี่ยทุกคนดู แต่ฝนตกนะครับ
น้ำก็มีรั่วซึมนิดหน่อย
น้ำ <laughs> อันนี้คือน้ำรั่วซึมนะครับ ไม่ใช่เขายังไม่ได้เปิด ก็ เดี๋ยวเราถ่ายตอนเขาเปิดน้ำให้ดูนะครับ ว่ามันสวยไหมตอนนี้ก็คือเรารอลุ้นอย่างเดียวว่าฝนมันจะตกตรงไหน ถ้าฝนหยุดแล้วก็อาจจะสวย แต่ถ้าฝนมันไม่หยุดก็ตาม
ตามสภาพ
สภาพนะครับไม่รู้จะได้ถ่ายรูปหรือเปล่าเนี่ยดูฝนนี่ตกแรงมากเลย
Okay.
โอเคเจอกันตอน
เจอกันนะครับ
เปิดเขื่อน
ตอนเปิดประตูน้ำ <laughs> เปิดเขื่อนเขื่อนก็แตกสิพี่ ไฟโอเหรอ เออ ยืนหน่อยหนึ่งเปียกแน่นอนเลยวะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ นี่พามาหารูปแต่มันอาจรูปอาจจะไม่ค่อยดี รูปอาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่าคนมันเยอะใช่ไหมครับ มันถ่ายไม่ได้มันติดคนอื่นเยอะนะครับ นี่ ครับ เยอะมากครับ ตอนนี้พวกเราก็ทำการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางกลับนะครับ ก็ รูปออกมาก็จะติดคนนักท่องเที่ยว เยอะนิดนึงครับ ไม่ใช่เยอะนิดนึงน่าจะเยอะเยอะมาเยอะเลยแหละครับ ตอนนี้คือผมฝนมันตกผมก็เลยถ่ายอะไรไม่ค่อยได้ เดี๋ยวก็รอดูในคลิปเอานะครับ ว่ามันเป็นยังไง คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
เวลาจะคิดถึงไงก็หา ถ้าบอกว่าเป็นเล็กกันไปกันไปกับพี่ต่อ ฉันจะแค่มันที่ฉันที่ฉันที่